เค็มจังเลย
เจออีอึนฮเยครั้งแรกได้ไง ตั้งใจไปหาเขาเลย
ถ้าไขคดีนี้ได้แล้ว จะได้คะแนนเท่าไหร่ล่ะครับ พวกนักโทษที่เคยได้คุยกันอยากรู้กันมากเลย
คดีนี้เนี่ยไม่เหมือนกันหรอกนะ คนร้ายมามอบตัวเอง
อ๋อ แบบนี้นี่เอง หรือควรจะซ่อนตัวให้จับได้ดีกว่านะ
ถ้าเกิดตั้งใจมามอบตัว ก็ไม่เห็นต้องทำให้เรื่องยากแบบนี้เลยนี่ ทำให้มันง่ายๆดีกว่า
ขอร้องผมเหรอครับเนี่ย
ครับ ขอร้องอยู่ครับ ได้โปรดละ
งั้นก่อนอื่น ไปหาศพอีอึนฮเยเถอะครับ
ฮะ
จะมานั่งแล้วขอเฉยๆได้หรือไงเล่า หาศพมาสิฮะ หาอาวุธต่อ จากนั้นก็ตรวจเลือด แล้วก็ตรวจ DNA เอามาฟาดผม แบบนั้นง่ายกว่าอีก ไม่ใช่เหรอครับ